สวัสดีครับนี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง ณัฐวุฒิชี้อย่าคิดบิ๊กตู่เขียมฟันธงถ้าสิงหาคมตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่ได้จะเห็นรัฐบาลประยุทธ์ตั้งผบ.ทบ.ใหม่ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยอดีตแกนนำนปช.ให้สัมภาษณ์มติชนทีวี ในตอนหนึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยหากรัฐบาลประชาธิปไตยไม่สามารถจัดตั้งได้สำเร็จ นายณัฐวุฒิกล่าวว่าตนคิดว่าคนเสื้อแดงแม่นยำในเป้าหมายของสถานการณ์นี้ว่าต้องเอาอำนาจรัฐออกจากมือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพวกให้ได้ นั่นหมายความว่าต้องมีรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยเกิดขึ้น เพราะกติกาถูกเขียนและล็อกไว้เช่นนี้ ตราบเท่าที่ไม่มีรัฐบาลใหม่ รัฐบาลเก่าก็ไม่ไป สภาพที่เป็นอยู่คือพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีและใช้อำนาจได้เต็มมืออย่าไปคิดว่าแกจะเขียมแกรู้จักอับจักอายไม่ใช่ แกประชุมครม.ทุกวันอังคารการสั่งการนู่นนี่นั่นมันเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าในห้วงเวลาที่กกต.ยังไม่รับรองสส ในห้วงเวลาที่สภายังไม่เปิดก็อาจดูเหมือนไม่ได้พยายามใช้อำนาจมากๆแต่ผมฟันธงนะครับภายในเดือนสิงหาคมนี้ถ้าตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยยังไม่ได้เราจะเห็นรัฐบาลประยุทธ์ตั้งผบ.ทบ.คนใหม่ ตั้งผบ.ตร.คนใหม่แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการต่างๆนานาสารพัดเพราะนี่คือสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาทำได้และอ้างความชอบธรรมตามตัวบทกฎหมายที่เขียนขึ้นเอง ดังนั้นจะมีการออกมาต่อสู้เคลื่อนไหวหรือไม่มันอาจจะมีแต่ผมว่าหลักคิดก็คือต้องเอาอำนาจรัฐออกจากมือพลเอกประยุทธ์เสียก่อน8พรรคต้องตั้งรัฐบาลให้ได้เอาพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่แหละเป็นนายกส่วนว่าถ้าสวไม่โหวตให้ถ้าคะแนนเสียงไม่พอขอเรียกร้องการกดดันทางสังคม มันอาจจะออกมาในรูปแบบการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เป็นได้นายณัฐวุฒิกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ